เป็นเค้กที่ทานแล้วสบายใจค่ะ ไม่ต้องกลัวอ้วน ไม่ต้องกลัวทำลายสุขภาพนะคะ โอ้โห สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ น่ากินมากเลย ส่วนผสมมีเท่านี้เองค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับเค้กกล้วยน้ำว้าสูตรโยเกิร์ต ไม่ต้องใช้แป้งเลยค่ะเพื่อนๆ แปรรูปกล้วยสุกกินไม่ทันนะคะ เอามาทำเค้กกล้วยน้ำว้า ใช้วัตถุดิบน้อยมาก หน้าตาดีแบบนี้นะคะ ขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เจ๊ปานจะใช้กล้วยน้ำว้าสุกแบบนี้ค่ะ สุกงอมมากแล้ว เอามาทำเป็นเค้กโยเกิร์ตกล้วยน้ำว้านะคะ ใครที่ทานกล้วยไม่ทัน เอามาแปรรูปเป็นขนมแบบนี้ได้เลยค่ะ ถ้ากล้วยเล็กๆก็ใช้ประมาณ 5 ลูกนะคะ เจ๊ปานใช้ลูกเล็กมาก ยีกล้วยให้เละก่อนเลยค่ะ ให้เนื้อกล้วยเขาเละเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ยีกล้วยน้ำว้าจนเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ เจ๊ปานก็จะใช้โยเกิร์ต original โยเกิร์ตจืดนะคะ เอามาใส่ในถ้วย ใช้ประมาณ 1 ถ้วยนะคะ ปริมาณตามชอบเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้คือสัดส่วนที่ใช้กับกล้วยนะคะ 5 ลูก แล้วตอกไข่ลงไป 1 ฟอง เพิ่มความหวานด้วยน้ำผึ้ง ในกรณีที่ไม่ชอบหวานไม่ต้องเติมได้ค่ะ เพราะว่ากล้วยก็หวานพอสมควรค่ะ เราใส่เล็กน้อยนะคะ ส่วนผสมมีเท่านี้เองค่ะเพื่อนๆ แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้าเนื้อเข้ารสกันนะคะ เป็นเค้กเพื่อสุขภาพค่ะเพื่อนๆ ไร้แป้ง ทำแบบง่ายๆค่ะ ทุกอย่างเข้าเนื้อกันเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ใส่ถ้วยพิมพ์ เจ๊ปานใช้ถ้วยฟอยล์ เพื่อนๆจะใช้พิมพ์แบบไหนก็ได้ค่ะ ที่เข้าเตาอบได้ วิธีนี้เอาไปอบหรือเอาไปนึ่งก็ได้เช่นกันนะคะ ต้องการทำปริมาณมากน้อยแค่ไหนตามชอบเลยนะคะ นำกล้วยที่เหลือมาประดับท็อปปิ้งเพิ่มความสวยงาม ความน่าทานให้เพิ่มขึ้นเลยนะคะ ประดับด้วยธัญพืชหน่อยค่ะ อันนี้ทำขายได้เลยนะคะเพื่อนๆ ต่อยอดทำขายได้เลย เท่านี้ก็พร้อมอบแล้วค่ะ แล้วนำมาอบนะคะ เจ๊ปานมีหม้อทอดไร้น้ำมัน ก็อบในหม้อทอดไร้น้ำมัน หม้ออบลมร้อน เตาอบ หรือว่าจะนำไปนึ่งก็ได้ค่ะ ความร้อนอยู่ที่ 150 องศาใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ โอ้โห สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ น่ากินมากเลย หน้าตาดีมากๆ เพื่อนๆดูสิคะ น่าอร่อยมากเลย เดี๋ยวเจ๊ปานจะตักเนื้อในให้ดูค่ะ ได้เนื้อกล้วยเน้นๆ ความอร่อยทั้งเนื้อกล้วย ความชุ่มฉ่ำของโยเกิร์ต โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ กำลังร้อนๆเลยนะคะ เป็นเค้กที่ทานแล้วสบายใจค่ะ ไม่ต้องกลัวอ้วน ไม่ต้องกลัวทำลายสุขภาพนะคะ ทำง่ายด้วย เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมาก ทานเพลินมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทานเล่นหรือทานกับชากาแฟนะคะ หอมหวานอร่อย เนื้อกล้วยชุ่มฉ่ำเลยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูเพื่อสุขภาพ ทำง่ายด้วย เจ๊ปานขอตัวเอากล้วยไปเสิร์ฟก่อน เค้กกล้วยของเราพร้อมเสิร์ฟแล้ว ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ